ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ คุณเดินทางคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ ใครที่คุยกันอยู่นะคะ มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะสนใจในเรื่องของการหาเงินซะมากกว่านะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะช่วงนี้คุณเป็นห่วงบ้านคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องงานนะคะ คิดเรื่องการเดินทางคุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะ หลายๆคนนะคะ คิดเรื่องการหาเงินนะคะหารายได้พิเศษหารายได้เพิ่ม หาเงินเข้ามาในครอบครัวนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางจะได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆเข้ามา หลายๆ คนกำลังคิดนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวกำลังหาเงินหารายได้พิเศษเพิ่ม สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีส้ม สีส้ม สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 118 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ